ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆทางบ้านถามมาว่าข้อดีข้อเสียของกุหลาบในสวนของหนูมาลีคืออะไรนะคะ เนี่ยค่ะ Tradition Home สองพันสี่ ของเรานะคะ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วค่ะที่นางบาน เดี๋ยวจะให้วัดดูนะ ว่าดอกไซส์ใหญ่ขนาดไหน สามนิ้วกว่านะคะ เพื่อนๆเกือบสี่นิ้ว สามนิ้ว ข้อดีของเขานะคะ ก็คือ บานทน มีเสียงน้องกุ๊กไก่อยากออก กล้องด้วย ข้อดีของเขานะคะ ก็คือบานทน ทนมาก วันนี้ ยี่สิบเอ็ด วัน เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ละที่เขาบาน ข้อเสียนะคะ ก็คือเขาบานทนเกินไป เพราะว่าอะไร จะแก้ข่าวนะคะ ที่มีเพื่อนๆถามว่ารอบดอกน้องเร็วไหม เนี่ยค่ะ ยังไม่ทันร่วงเลย กิ่งใหม่ก็มาแล้ว ที่แรกนะคะ เราตั้งใจว่าเราจะตัดเขาต่ำนะ แต่ปรากฏว่าเขาออกกิ่งตรงนี้ เราก็คงต้องได้ตัดตรงนี้ออกอะค่ะเพื่อนๆ สงสารเนาะ อุตส่าห์ออกดอกมาละ เนี่ยค่ะ Traditional Home สองพันสี่ นะคะ เอ่อ ข้อดีก็คือเขาดอกใหญ่ สีสวย กลีบแน่น บานทนค่ะ ข้อเสียของดอกไม้ เอ่อ ชนิดนี้นะคะ ก็คือเขาไม่มีกลิ่นค่ะ กลิ่นเขาก็จะเหมือนแบบเหมือนกลีบดอกไม้นี่แหละ ดมดูก็คือจะไม่มีกลิ่น ก็จะเหมือน เอ่อ ตัวเลดบาคาร่านะคะ เป็นดอกไม้ที่สวย สวยไม่มีกลิ่น ถ้าเป็นสำนวนไทยก็คือสวยแต่รูปจูบไม่หอมเนาะ แต่เขาสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ แต่ข้อดีเนาะมันก็ดีสำหรับคนที่เป็น เอ่อ ภูมิแพ้ อาจจะไม่ชอบแบบกลิ่นกุหลาบอะค่ะ บางคนเขาไม่ชอบ เอ่อ กลิ่นดอกไม้เนาะ เป็นภูมิแพ้ ข้อดีก็คือเนี่ยแหละค่ะ Traditional Home สองพันสี่ เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้ทันตัดเลย ก็แตกตากิ่งมาละ ก็เลยจะแก้ข่าวว่ารอบดอก เอ่อ มีคนถามว่ารอบดอกน้องเร็วไหม เราก็คิดว่าน่าจะเร็วค่ะ เพราะว่าน้องบานทนขนาดนี้ แตกกิ่งมาละ และก็จะมีเนี่ยค่ะ อเล็กซานดรีนค่ะ อเล็กซานดรีนฟอร์มหน้าหนาว เนี่ยค่ะ อเล็กซานดรีนนะคะ เขาก็จะเป็น เอ่อ กุหลาบตัดดอก ที่ กลีบจะฟูๆค่ะ ข้อดีเขานะคะ ก็คือว่ารอบดอกเขาเร็ว แล้วถ้าว่าต้นเขาแข็งแรงอายุเขาได้เนี่ยค่ะ เขาจะออกดอกดก ออกทีมาเป็นสิบดอกนะคะ แต่ก็ข้อเสียเขาก็มีค่ะ ข้อเสียเนี่ยเขาออก เอ่อ กิ่งเยอะเกินไปเนาะ มันทำให้บางกิ่งนะคะ มันเป็นกิ่งตาบอด เหมือนว่าเขาออกมาสักพักเนี่ยค่ะ กิ่งมันไม่สมบูรณ์เนาะ มันก็จะเป็นกิ่งตาบอดค่ะเพื่อนๆ ก็จะกิ่งตาบอดค่อนข้างเยอะนะ แต่ถ้าว่ากิ่งตาบอดประเภทนี้ค่ะเพื่อนๆ เราก็ตัดเนาะ เจาะตาให้เขาอะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาแตกกิ่งใหม่มา ถ้าเขาสมบูรณ์เดี๋ยวเขาก็ออก เอ่อ เป็นตาดอกเอง ข้อดีของอเล็กซานดรีนนะคะ เขาเป็นกุหลาบที่สวยค่ะ กลีบฟู กลิ่นหอม ข้อเสียก็คือ เขาค่อนข้างหนามดุค่ะ หนามดุ แล้วก็ดอกไม้อีกชนิดค่ะ กุหลาบอีกชนิด เป็นกุหลาบที่เราชอบมากเลยนะ เป็น เอ่อ วาเลนไทน์ค่ะ เพราะว่าเราเกิด สิบสี่ กุมภา มันก็เป็นแบบกุหลาบแทนวันเกิดเนาะ เนี่ยค่ะ ข้อดีของเขานะคะ คือเขาเป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่าย ไม่งอแง ออกดอกทุกฤดูค่ะ แล้วก็เชื้อโรคเชื้อราไม่กวน แมลงไม่กวน แต่ก็ข้อเสียก็อย่างนี้ค่ะ กลีบเขาบาง กิ่งก้านเขาก็จะอ่อนเนาะ เขาก็จะไม่ค่อยสู้แดดค่ะ กุหลาบวาเลนไทน์ กุหลาบวาเลนไทน์เนี่ย คือคุ้มมากค่ะเพื่อนๆ เป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่าย เขาจะมีดอกให้เพื่อนๆตลอดทั้งปีเลยนะคะ ทุกฤดูค่ะ ไม่งอแง ข้อดีก็คือดอกดก ข้อเสียก็คือกลีบเขาบางค่ะ โดนแดดแพ้แดด แล้วก็คอตก เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็น Coffee Break นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าใช่ Coffee Break หรือเปล่า แต่ว่าไป search ดูใน เอ่อ Google เขาก็บอกว่า Coffee Break ค่ะ Coffee Break นะคะ ข้อดีก็คือเขาดอกดกค่ะ ออกมาแบบบางทีก็เป็นดอกเดี่ยว บางทีก็ออกมาเป็นช่อนะคะ ดอกดกบานทน ข้อเสียก็คือ เขาเป็นกุหลาบที่ ดกมาก กิ่งก้านกิ่งเขาเล็กค่ะ กิ่งเขาเล็ก แล้วก็ใบค่ะก็จะเป็นเชื้อรา ก็เสียน้อยนะคะ Coffee Break เนี่ย เขาสวย ข้อเสียก็คือกิ่งก้านเขาเล็กค่ะ ใบเป็นเชื้อรา แต่ดอกเขาค่อนข้างทนแดดนะคะ แล้วก็สายพันธุ์ต่อมาค่ะที่เรามี อันนี้กุหลาบในสวนเรานะคะ เราจะไม่ไปไปไปพูดกุหลาบสายพันธุ์อื่นเนาะ เอาที่ว่าประสบการณ์ที่เราเคยปลูกเนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็น Bishop ค่ะ Bishop ก็คือข้อดีของเขาเลยก็คือ กลิ่นหอมค่ะ รอบดอกเร็ว ข้อเสียนะคะก็คือหนามดุ Bishop หนามดุมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็กิ่งเขาค่อนข้างแข็ง แล้วก็เนี่ยค่ะ พวกใบพวกอะไรเขาเนี่ยค่ะจะไวต่อเชื้อรา แต่ว่าเขาร่วงไปใบใหม่ของเขาก็ปกติค่ะ Bishop เป็นกุหลาบที่กลิ่นค่อนข้างแรงนะคะ ถ้าใครเป็นภูมิแพ้ก็ อยากให้เลี่ยงนิดนึง ก็คือแบบกลิ่นเขาจะหอมหอมมากค่ะ ก็คือถ้าเดินมาเนี่ยทั้งสวนเลยก็คือจะเป็นกลิ่น Bishop เนี่ยค่ะ กลิ่นนำเลย แล้วก็ ต้นถัดมานะคะ Russian Blue ที่เราบอกว่าเราอยากพักดอก แต่คิดว่าน่าจะพักไม่ทันแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ Russian Blue ที่เราเพิ่ง บางกิ่งก็แค่เด็ดดอกนะคะ บางกิ่งแล้วก็ตัดออก เพราะว่าหน้าฝนมันก็ซาแล้วเนาะ ปลายฝนต้นหนาวละ ข้อดีของ Russian Blue นะคะ เขาเป็นกุหลาบที่ออกดอกง่ายมาก และก็แมลงไม่กวนค่ะ เชื้อราไม่กวน เป็นกุหลาบที่ดอกดกมากค่ะ รอบดอกเร็ว เนี่ยเราก็เพิ่งตัดไปค่ะเพื่อนๆ ตัดไปน่าจะประมาณ สามสี่ วันนี้มั้ง นี่ค่ะ ตาดอกก็ออกมาแล้ว กุหลาบ Russian Blue ก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก็คือถ้าใครเลี้ยงกุหลาบแล้วแบบว่าเลี้ยงยากเนี่ย ลอง เอ่อ Russian Blue ค่ะมาเลี้ยงดู เพราะว่าขนาดนี้เขาเจอฝนหนักไปแล้วนะคะ ใบเขายังไม่เป็นเชื้อราค่ะ แมลงก็ไม่กวนนะคะ เทียบกันก็คือมีรอยแมลงเล็กๆน้อยๆ แต่ว่ารอบดอกเขาเร็วมาก ข้อเสียของเขาก็คือดอกเขาดกแล้วก็กิ่งก้านเขาจะแบบค่อนข้างอ่อนนะคะ ก็คือเวลาออกดอกมาเนาะเขาก็จะเหมือนก้มหน้าค่ะ และก็ต้นต่อไปนะคะ แคมาแตง อุ้ยกิ่งกิ่งกระโดง กิ่งนี้ค่อนข้างใหญ่ สงสัยเป็นเพราะเราบ่นมั้งว่าเราเห็นสวนอื่นแบบดอกเขาออกยาวเป็นฟุต เนี่ยค่ะ แคมาแตงนะคะ ข้อดีก็คือรอบดอกเขาเร็วมากค่ะ รอบดอกเร็วมาก เนี่ยค่ะ รอบดอกเร็วมาก คือถ้าปลูกไว้เนี่ยเหมือนเราจะได้เห็นดอกบานสะพรั่งตลอดเลย แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือ เขาเป็นกุหลาบกลีบบางค่ะเพื่อนๆ กลีบบางมากเนาะ กลีบน้องบางมาก เขาก็จะร่วงเร็ว ก็คือ เอ่อ เขาออกดอกเป็นช่อเนาะ ถ้าว่ากลีบไหนค่ะ ร่วงแล้วเราก็เด็ดออก เดี๋ยวดอกใหม่ก็บาน ก็คือถ้า เอ่อ แคมาแตงนะคะ ข้อเสียของเขาก็คือเขากลีบบางจะค่อนข้างร่วงเร็วอะค่ะ แล้วก็กิ่งเขาอะค่ะ จะแผ่ด้านข้างมันก็เลยจะค่อนข้างเก้งก้างเนาะ เนี่ยขนาดเราเพิ่งจับมัดเข้าไปนะคะ กิ่งใหม่ก็ยังแตกมาเลย รอชมกิ่งนี้ค่ะเพื่อนๆ กิ่งกระโดงใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเราจะบำรุงดีๆ อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเป็นแบบกิ่งสมบูรณ์ ดอกสมบูรณ์ที่มาจากกิ่งกระโดงอะค่ะ เขาจะบานสะพรั่งเป็นพวงเหมือน เอ่อ ของสวนอื่นไหม แคมาแตง ร่วงก็เก็บออกนะคะเพื่อนๆ อย่าปล่อยให้ เอ่อ กุหลาบเหี่ยวคาต้นนะคะ เพราะว่าเขาต้องใช้สารอาหารเนาะ คือถ้าเราไม่เด็ดออกนะคะ ตัวนี้มันยังมีเกสรอยู่ เขาก็จะส่งอาหารไปเลี้ยงค่ะ เพื่อ เอ่อ เป็นเมล็ดต่อไป แล้วก็ตัดวงจรก็คือตัดออกให้เขาไปบำรุงช่อใหม่ แล้วก็กุหลาบอีกต้นค่ะ ชาดาวิน ชาดาวินก็คือเวลาเขาข้อดีนะคะ เวลาเขาออกดอกเนี่ย เขาจะค่อนข้างออกพร้อมกัน พร้อมกัน กลิ่นหอมดอกค่อนข้างใหญ่ เขาจะเป็นกุหลาบเมืองหนาวเนาะเพื่อนๆเนาะ มันก็เลยบานไม่ข้อเสียก็คือเขาบานไม่ทนค่ะ แต่ก็มีตาดอกใหม่ให้ชมอยู่นะ ชาดาวินค่ะ เป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายนะคะ แต่ว่าเขาบานไม่ทน ข้อเสียก็คือเขาบานไม่ทนค่ะ ได้ดูดอกวันสองวันก็ร่วง ค่ะ แล้วก็มาดูสายพันธุ์ถัดมานะคะ Red Eden ค่ะ Red Eden ที่สวนหนูมาลีนะคะ ข้อดีของ Red Eden นะคะ เป็นกุหลาบ เอ่อ เลื้อยที่ค่อนข้างแข็งแรง เหมือนเขาจะเป็นกุหลาบที่โตไวมากค่ะ เพราะว่าตอนเรา เนี่ยค่ะเพื่อนๆ <laughs> รับซื้อโทรศัพท์ก็มานะ นี่แหละค่ะ สังคมชนบทค่ะเอาละค่ะ มาคุยของเรื่องของเราต่อเนาะ เนี่ยค่ะ Red Eden เนาะ ข้อดีเขาอะค่ะ เป็นกุหลาบที่สวย กลีบฟู กลิ่นหอม ถ้าใครอยากได้แบบกุหลาบที่กลีบฟู กลีบแน่นก็คือ Red Eden ค่ะ ข้อเสียเนาะ เขาเป็นกุหลาบเมืองนอกค่ะเพื่อนๆ เขาก็คือจะแพ้แดด เนี่ยค่ะ กลีบเจอแดดก็เริ่มไหม้ละ แล้วก็หนามดุก็อย่างนี้แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ กุหลาบสวยต้องมีหนาม ก็เหมือนผู้หญิงค่ะ เนี่ยแหละค่ะ กุหลาบที่สวนนะคะ ข้อดีข้อเสียเนาะ อันนี้ก็เฉพาะบางส่วน ค่ะ และก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ คอเดสจูบิลี่ที่เพื่อนๆถามมาค่ะ สวนเราก็เป็นค่ะ กิ่งเขาเนี่ยค่ะเพื่อนๆมันจะเป็น เอ่อ ก็ดีเนาะ เขาเป็นกุหลาบที่ดอกใหญ่ สีสวย แต่ว่าข้อเสียเขาค่ะ ต้นเขาเนี่ยค่ะ จะเหมือนเป็นไดแบ็กตลอดเลย จะกิ่งเขาจะเป็นกิ่งแบบช้ำๆดำๆค่ะ แต่ว่าเราก็เลี้ยงเขามาได้ประมาณ สองเดือนแล้วนะคะ เขาก็ไม่ตาย เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเขาเป็นไดแบ็กหรือว่าเป็นเพราะสายพันธุ์เขากิ่งเขาจะเหมือนเป็นเชื้อราค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ